ค่ะวันนี้แม่ขุนทองจะ มาทำหมูสามชั้นตุ๋นเครื่องพะโล้กันนะคะพะโล้นะคะแม่ขุนทองซื้อมาจากตลาดนะคะ ซองละ5 บาทนะคะมันก็จะมีเครื่องของมันด้วยนะคะเครื่องพะโล้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอบเชยโป๊ยกั๊กอะไรของมันนะคะ มีมาเดี๋ยวเราก็จะเอามาคั่วในกระทะนะคะ เรื่อยนะคะแล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะครึ่งกิโลนะคะแม่ขุนทองก็หั่นท่อนใหญ่ไว้ นะคะหั่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีพริกไทยดำเม็ดนะคะสัก10 เม็ดนะคะเดี๋ยวใส่ไปคั่วด้วยเลยนะคะ ก็จะมีกระเทียมจีนบุบนะคะ3 กลีบนะคะ ก็จะมี ขิงนะคะ สัก 4-5 แว่นนะคะขิงอันนี้มันแว่นเล็กนะคะถ้าแว่นใหญ่ก็2แว่นก็พอนะคะ แล้วก็ข่านะคะข่า3 แว่นนะคะเอาไปคั่วด้วยกันเลยนะคะ ให้หอมนะคะ มีเครื่องแค่นี้นะคะ เราก็จะคั่วเครื่องเทศไปนะคะ พอคั่วให้หอมแล้วนะคะแม่ขุนทองก็จะใส่เครื่องไว้ในหม้อนะคะที่เราจะตุ๋นนะคะ อันนี้โต๊ะให้เคลือบ ตัวกระทะนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูลง ทอดก่อนนะคะเอาหนังมันลงนะคะ ค่อยๆวางเรียงนะคะ ทอดไปก่อนนะคะหมูจะได้หอมๆเนาะ สูตรนี้นะคะใช้กับ หมูตุ๋นโชยุก็ได้นะคะของญี่ปุ่นนะคะใช้กับตุ๋นตัวอื่นได้เราอยากตุ๋นเต้าเจี้ยวตุ๋นซีอิ๊วอะไร ก็ได้ของเรานะคะอันนี้แม่ขุนทองก็จะตุ๋นเครื่องพะโล้นะคะทำทาน มันจะได้ออกมานุ่มๆหอมๆนะคะ เราก็จะเอาหนังลงทอดก่อนนะคะ ถ้าไฟแรงไปเราก็เบาไฟนะคะ ก็ซับให้มันแห้งนะคะมันก็จะมีกระดงกระเด็นอะไรมั่งนะคะ พอมันทอดพอเกรียมๆแล้วนะคะ เราก็จะเอา ลงหม้อแล้วก็ตุ๋น สะดุ้งไฟพูดง่ายๆนะคะ ทอดกลับไปกลับมานะคะไม่ต้องมาให้มันสุกอะไรมากมายนะคะ ทอดให้มันคือทอดเพื่อให้มันคงรูปของมันนะคะอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็กลับ พลิกกลับนะคะอย่างนี้นะคะ พลิกข้างบ้างนะคะพลิกหัวบ้างข้างซ้ายข้างขวาก็พลิกไปเรื่อยๆนะคะ นะคะเราทอดไปเราก็พลิกไปอย่างนี้นะคะ พลิกข้างซ้ายข้างขวาไปอย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปสัก 2-3 นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็เอาลงหม้อนะคะ ทำแบบนี้มันก็จะหอมนะคะ พอเราพลิกด้านหนึ่งแล้วเอาหนังก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะพลิกกลับไปกลับมา น้ำมันมันก็จะออกมาด้วยนะคะ เหมือนไล่น้ำมันในตัวด้วยนะคะ นิดหน่อย เราไม่ได้ไล่เยอะนะคะ 2-3 นาทีก็เดี๋ยวเราใส่หม้อแล้วเราก็ตุ๋นแล้ว นะคะ แค่นี้นะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะลงหม้อตุ๋นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหยิบหมูลงนะคะ ลงหม้อนะคะ แต่ไม่ต้องเอาน้ำมันไปด้วยนะคะ น้ำมันที่เหลือเดี๋ยวเรามาผัดอะไรได้นะคะ น้ำมันที่ออกจากหมูนะคะ ก็มีน้ำมันเยอะ รวมทั้งน้ำมันที่เราใส่ไปช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ วางเรียงไปนะคะ ไม่ต้องไปคนไปอะไรมันนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยนะคะ จะถุนไปนะคะ สักลิตรนึงนะคะ ใส่ไป แม่ขุนทองก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ สักประมาณ1ช้อนชานะคะ สัก3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไป 3ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ทำสีเอาที่ชอบเลยนะคะ แม่ขุนทองก็จะชอบสีเข้มนิดนึงนะคะ ใส่ไปนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ ให้มันตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อไปด้วยนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเตาไฟฟ้ามันก็จะควบคุมยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ต้องเบาไฟลงเดี๋ยวก็ต้องพอมันเดือดมากนะคะก็ต้องลดไฟลงอย่างเงี้ยนะคะสลับกันไปนะคะบางครั้งถ้ามันมีตัดออโต้อะไรพวกนี้มันก็จะตัดไปเลยนะคะเรารอสักพักนึงนะคะครึ่งนาทีแล้วเราก็มาเปิดเตาใหม่นะคะค่อยๆปรับไปค่ะเตาไฟฟ้าถามว่าใช้ยากไหมก็ไม่นะคะ ก็คือโอเคมันก็คอยดูมันแค่นั้นเองนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่สุกแล้วนะคะ ค่ะแม่ขุนทองก็ตุ๋นหมูสามชั้นเครื่องพะโล้มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสพวก ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วขาวไปแล้วน้ำตาลมะพร้าวนะคะไป2ช้อนโต๊ะนะคะเติมลงไปนะคะที่ไม่ใส่ไปตอนนั้นเพราะว่า กลัวว่า น้ำตาลนะคะจะไปเป็นตัวรัดนะคะไม่ให้หมูมัน สุกเปื่อย นะคะตรงนี้นะคะ เพราะเวลาเขาเรียกว่าไปรัดตัวมันนะคะตรงนี้นะคะ เราจะใส่ทีหลังนะคะปรุงรสทีหลังเอานะคะใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้แม่ขุนทองจะชอบรสหวานนิดนึงนะคะ ตัวหมูก็สุกเปื่อยดีเลยนะคะใส่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวน้ำตาลมะพร้าวก็ละลายแล้วนะคะ รสชาติมันก็จะดีนะคะน้ำตาลมะพร้าวนะคะเราใส่น้ำไปลิตรนึงนะคะเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะคะน้ำ นะคะมันสุกเปื่อยจน เราพอเราแตะมันก็จะหลุดแล้วนะคะตรงนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะต้มต่อไปให้น้ำตาลแค่ละลายก็จบนะคะ แม่ขุนทองจะตักให้ดูนะคะ ค่ะ หมูสามชั้น ตุ๋นพะโล้นะคะเด้งดึงเลยนะคะ เห็นไหมคะเด้งดึงเลยนะคะ สุกเปื่อยนุ่มดีนะคะเดี๋ยวเราจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะที่แม่ขุนทองเคยลงคลิปไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัดจานค่ะเราก็จัดจานกันนะคะโรยต้นหอมไปนิดนึงนะคะ สามชั้นตุ๋นเครื่องพะโล้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะโคนต้นหอมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า